She will, because normally we no need to go in that way because that way
No, can't go. This is closed that
But we can go nearby there and stop the car. Then we can walk and video, or how do you think?
โอเค หรือว่าเฮาสิไปย่างเฮาสิจอดอยู่ใกล้ๆแล้วเฮาย่างลงย่าง
ได้คือกันเด้แต่เฮาสิบ่เห็นนั่นเนาะย่างแล้วคนสิมั่วพุ่นย่านคนเทียนนั่นนะพุ่นค่อยๆไปเลยแหย่พุ่นเด้
ඔව් මං කිව්වා දැන් ආයි අපිට මේ පැත්තේ හරි අපි යන පාරට අදාළ තැනින් අපි නවත්තලා
ตอนนี้กำลังออกจากที่พัก
මොකද මං කිව්වා එහෙ දැම්මොත් ආයි
จะพาไปเบิ่งบรรยากาสคนท่า ถ้าเข้าไปเบิ่งสารีริกธาตุเพิ่นเปิดตอน 12 โมงฮอด 5 โมงแลง แต่ว่าคนก็มาท่า 2-3 มื้อละ <laughs> ตอนเช้าน่าจะยังบ่หลายเนาะแม่นบ่
ยังอยู่คิวคือเก่าเลย
ว่า
ยังนอนหาคนตื่น
นอนเอาคิวอยู่ยังนอนเอาคิวคือเก่าอยู่
මම මෙතනින් පල්ලෙහාට දාලා දමිත් නවත්තනවා. මම මෙතනින් මෙහෙම පල්ලෙහාට චුට්ට දුර මෙහෙම යන්න තියෙන්නේ. නැත්නම් නැත්නම් පල්ලෙහාට දාලා යන්න තියෙනවද දන්නේ නැහැ. ක්ලොක් ටවර් එකේ දෙන්නේ නැහැ.
อยู่เมืองแคนดี้ตอนนี้ประมาณจักโมง
මම මේ අයිනේ නවත්තන්න.
9 โมง 9 โมง
อันนี้บ่
මේ ඔව් මේ මෙතන පල්ලෙහාට යන්න මිට.
ඈ?
මම මේ හරිය ඉන්නම්.
මෙතන මේ පැත්තට නේ?
ඔව් අර පැත්තට. අතනට.
ආ. We supposed to go this way.
That road is blocked. We can't go.
Colombo this way. We
We go.
Yeah. Now she's going to stop here.
No, we can walk. No, can we drive a little bit?
ආ. අර පැත්තට drive කරන්න කියලා කියන්නේ.
ආ මෙතෙන් දාලා යන්න.
And we don't walk.
Huh? No need to walk.
Yeah, no need to walk.
But then that side, okay. The traffic will go and say ඒ වුණාට කරන්න දෙයක් නෑ. මොකද මාවත් දැන් එක්කන් යනවනේ. මාත් එක්ක යනවනේ ඒකින්ද
เจ้าหน้าที่ก็เต็มเลยเจ้าหน้าที่
ගිහිල්ලා ඊට පස්සේ පොඩ්ඩක් කිව්වම ආයේ හරවන් එමු.
เจ้าหน้าที่เฮ็ดงาน
ඔව්.
ඉස්සරහට අරන් මෙහෙ කපන්න. තව ගන්න, තව ගන්න. තව ගන්න. තව ගන්න. ආ ඉතින් ඔහොම එන්න. අනිත් පැත්තට අන්න එහෙම.
โอ้ตอนนี้อยู่ศรีลังกาแล้วครับครับผมอาจารย์เก่ง ผมมาตั้งแต่ วันที่ 17ครับผม
Thank you.
มาถึงโคลัมโบ18เมื่อวานนี้มาถึงแคนดี้ฮะ
ඒ පැත්තට යන්න.
ได้เข้าไปกราบนมัสการพระเขี้ยวแก้วแล้วครับ เห็นแล้วครับผมเขาเปิดให้ ดูแต่ว่าคนเยอะมากอาจารย์เก่ง รอคิวน่าจะเป็น10กว่ากิโลครับผม นอนรอคิวเลยนะฮะ เมื่อวานนี้เขาเปิดเที่ยงถึง5 โมงเย็น คนที่มารอไม่ทันได้ดูก็ นอนครับนอนแล้วเอารอคิวตรงนั้นแหละฮะ นี่บรรยากาศนะฮะเดี๋ยวให้ดู คนอย่างนี้เลยครับอาจารย์เก่ง กลางคืนเขาก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ
අර පැත්තට යන්න බෑ දමි.
We can drive past this one.
This way?
But ඒ පැත්තට නෙවෙයි කොළඹ යන්නේ.
No, no.
But we are not going Colombo this side. Okay. We go and
จะให้ดูข้างหนึ่งนะครับ
අපි ගිහිල්ලා ආයෙ කැරකිලා එමු.
โอเค นี่ครับบรรยากาศ
පිහිටා කොළඹ කතරගම මාර්ගයේ පමණ වේ.
คนมารอ
මකුලාන පුරාණ රජමහා විහාරයේ කේශ ධාතු සෑය පිහිටා ඇත්තේ
นี่แหละครับ กลางคืนเขาก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ
තරමක විශාල පර්වත හිසක.
นอนรอไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่จะได้ดู
මේ ස්තූපයේ හැඩය
จะได้เข้าไปนะฮะ
අම්බලන්තොට ශ්‍රී සෑයේ
คนน่าจะหลายหมื่นคนนะครับผมนี่แหละ กลางคืนเขาก็นอนอย่างนี้เลยครับ นอนติดๆกัน รอคิวนะครับจองคิว หากใครที่จะมาก็ลองคิดดูนะฮะ
ගයාන චානුක විතානපතිරණ විරචිත ධාතු විස්තරය ග්‍රන්ථයෙන් උපුටා
หลายกิโลเมตรนะครับ มีห้องน้ำสาธารณะให้ด้วยครับ
පහන් සන්නිවේදනය ක්‍රිෂාන්ත දයානන්ද විසින්
กินอย่างนี้นะครับ
සම්පාදනය කරන ලදී.
กินอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้กว่าจะได้เห็นเขาเปิด10 วัน ไม่รู้ว่าวันที่10จะได้เห็นหรือเปล่า นอนรอจองคิวเอาไว้ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นะครับ เห็นศรัทธาของคนแล้วผมนึกถึงสมัยก่อนเลยนะฮะ สมัยที่พระพุทธเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์เนี่ย คนมาดูพระพุทธเจ้าหลายโยชน์เลยผมคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าหากอย่างเงี้ย อันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับผม เพราะว่าจะ กลับโคลัมโบแล้ว
හරව ගන්න.
เนี่ยนอนอยู่ตรงนี้ก็มีนะฮะ นอนรออยู่ตรงนี้ก็มี
ඔව් මේ පන්සලේ ගේට්.
ตอนนี้มา
දමිත් මේ පන්සලේ ගේට්ටු අරිනවද?
ඔව් අරයට කියන්නේ ඔව් ඉතින් ඒක කරන්න ඉතින්. අර කියන්නේ අර අර කියන්නේ එළියට
ลงเลยได้ไหม
බලන්න
අයියා යා හරව ගන්න විතරයි පොඩ්ඩක් අපි ඊයේත් ආවා ස්වාමීන් වහන්සේ දන්නවා හරවගෙන යනවා ආපහු.
ไม่เป็นไร
මෙතන මගේ ටිකක් අමාරුයි මේ පහත හින්දා.
โค้งรถจังหน่อยหนึ่ง เอ๊ะโมวิด
නෑ නෑ මං යනවා ස්වාමීන් වහන්සේ දන්නා මං කියන්නම්.
නෑ නෑ අර ඔය අර මං
මම මෙහෙම හරවා යනවා.
เมื่อคืนพวกเขาพักอยู่ เทิงนี้เนาะนั่นละ มาเลี้ยวรถ จะกลับไปโคลัมโบแล้ว นี่อันนี้ก็หาก็มาใหม่เด้นี่ หาก็มาใหม่บ่ฮู้ว่ามื้อใดจังสิได้เบิ่ง เฉพาะคนศรีลังกาจะต้องนั่งท่าไปนั่นโอ้ยโดนเด้ โดนเฮาโชคดีมื้อนี้มีด็อกเตอร์ หยังก็
ดามิด
ด็อกเตอร์ดามิดกับโยมหยัง
โย
ශානි.
อีชา
ඉෂානි.
โยมชามี
อีชานี
อิชานี โยมเพิ่น พาเข้ามา
තව පොඩ පස්ස බලන්න.
ඔව්
හා?
ආ හරි.
ගන්න පුළුවන්ද?
ඔව් ඉන්නේ.
เพิ่นจองคิวให้ สำหรับคนต่างชาติขนาด VIP ก็ยัง ได้ท่าประมาณ 2-3 ชั่วโมง เจริญพรโยมมาลัย กราบนมัสการท่านแซมเจ้าค่ะท่านกลับวันนี้เลยเจ้าค่ะ พรุ่งนี้โยมคณะพระอาจารย์สมทบจะไปศรีลังกาเจ้าค่ะคง ใช่แล้วโยม อาตมากลับ วันนี้กำลังกลับเข้าไปโคลัมโบตอนเย็นดึกๆนะ เครื่องก็จะออก
බොහොම ස්තුතියි.
เฉพาะคนศรีลังกาต้องรอคิวอยู่เป็นเนี่ยที่เราเห็นตรงขอบสระน้ำเนี่ย คนเต็มหมดเลยนะแล้วก็มาจาก3ทางเลย นะทางหนึ่งประมาณ5 กิโลอะรอคิว ประมาณ5 กิโล หากว่าเป็นคนต่างชาติ ถ้าหากมาไม่เป็นก็คงจะต้องรอคิวนานเหมือนกันแต่ว่าเมื่อวานนี้ ดร.ดามิดนะ ท่านทูต พาเราเข้าไปดู ก็เลยไม่ต้องรอคิวนานมากนัก 2-3 ชั่วโมง <laughs> ขนาด VIP นะยัง 2-3 ชั่วโมง
<laughs>
<laughs> นี่ เราจะเห็นได้ว่าศรัทธาของคนศรีลังกาที่มีต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย มันน่าอัศจรรย์มากนะโยม ลองดูนะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าโอ้ยเยอะ เจ้าหน้าที่นี่น่าจะเป็น หลายพันคนแล้วมั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่มาดูแลเนี่ยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะ บริเวณสระน้ำ เมืองแคนดี้นะ อีกทั้งสองฝั่งอยู่ ฝั่งสามทางเลยมาสามทางเนี่ยรอคิวยาวเลยยาวเหยียด
යන්නේ ඔෆිස් කෙලින්ම හරි.
ยังไม่เปิดนะตอนนี้
ඒක තිස්සේ යනකොට
เขาจะเปิดเวลา
පේඩ් ප්ලේස් එක අහු වෙනවා නම් එතෙන්ට එන්න. හරි. තේරුණාද?
හ්ම් මට දොයා කියන්නේ.
เขาจะ เปิดประมาณ
ඔව් ඔව්. ආ ඉතින් සිංහලෙන් තමයි කාටද කතා කරන්නේ?
เวลา 12 โมง
නෑ මම මේක
เวลาเที่ยง
පොඩක් මේක ඉවර වෙනකම් මේක ලයිව් නේ.
นะ เปิดตอนเที่ยง ตอนนี้เราก็จะกลับโคลัมโบแล้วก็ขึ้นเครื่องบิน กลับ ไทยแล้วก็ไปลาว คนก็ทยอยกันมา
Sorry.
เปิดถึงวันที่ 28 จากวันที่ 18 ถึง 28 พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้ายังสมบูรณ์มากเลยนะ ยังสมบูรณ์ แล้วก็เล่มใหญ่อยู่เหมือนกัน ใครยังไม่เคยเห็นก็คงต้องมา
ඔබ
ประมาณ 16-17 ปีแล้วที่ทางการเขาไม่ให้เปิด
යුනිවර්සිටි
ดูพระเขี้ยวแก้ว
මේ
Central Bank in Kandy.
මොකද්ද දැන් අර මිස්ගේ වැඩේට මොකද මේ දැන්
ปีนี้ถือว่าเป็นปี
ගැන මට දැන් කතා කරාම කිව්වේ එයා ඒක
พิเศษมาก ที่เขาเปิด ให้
කමක් නෑ කිව්වා. හැබැයි ඊට කලින්
ชาวพุทธทั่วโลกได้มาชม
හරි කමක් නෑ ඔයාලට ඩොක්ටර් කෙනෙක් බලන්න පුළුවන්.
แต่ว่าเขาไม่ให้อยู่นานนะ
සයිකියාට්‍රිස්ට්.
คนหนึ่งก็ประมาณสัก
ආ
5 วินาทีหรือ 10 วินาทีก็ต้องออกไป
ඔව්. ඔව් එතකොට බෑ. හ්ම් හ්ම්.
นี่เมืองแคนดี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่
ඔව් නේ.
หนาวที่สุดเย็นที่สุดของประเทศศรีลังกา
You like to see another temple?
No, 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 go.
හ්ම්.
เป็นเมืองภูเขา เป็นที่
Tamil Kovil. Tamil Kovil.
ඔව්. ඔව් ඔව්. ඔව් ඔව්.
เดี๋ยวพาให้ดูบริเวณเมืองแคนดี้เขาเนาะ
ඔව් ඔව් දැන් මේ පස්සේ
เมืองแคนดี้จะอยู่บนภูเขา
ඔව් බුක් කරන්නේ ලාන්ඩ්‍රි එකෙන්ද ඒකට ගෙවන්න දෙයක් නෑ නේ.
คล้ายๆทางเชียงใหม่เชียงรายนี่นะมั้ง
ආ
เป็นยูเนสโกได้ไหม
හ්ම්.
โดย
ඔව්
Is it a World Heritage?
අපි යන්න දෙයක් නෑ නේ එතෙන් එනකොට නේ.
Sorry?
World Heritage.
Yes.
ไม่โดยมรดก
හ්ම්.
มรดกโลกด้วย
හ්ම්. නෑ එතන ඒ ටිකට් ගන්න කොයි නෑ මොකද ඒ ටිකට් නෑ.
แบ่งบุญให้ทุกท่านนะ
ඔව්.
พอดีมายืนรอเข้ากราบพระเขี้ยวแก้วประมาณ3 ชั่วโมง
අපි මේ
ก็แบ่งบุญให้กับทุก ท่าน
කොන්දමල්ලියව ගමුද? කොන්ෆරන්ස් නම් දැන් කතා කරලා ඉවරක් කරන්න.
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยได้เอาจีวร
ආ ඔව් ඒ වුණාට ඉතින්
ของหอม อะไรต่างๆก็ไปบูชาพระเขี้ยวแก้วด้วยได้
ඔව් ඒ වුණාට ඉන්නවා.
เห็นกับตาแล้วว่า
එයා කතා කරලා නැතුව මිනිහට කියන්න.
พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรเนาะ ก็อนุโมทนากับโยมทุกท่านที่สนับสนุนให้เดินทางโยมไม่ออกตุ้ยไม่ออกแอนนี่หลายๆคนเนาะ
හ්ම්. හ්ම්. දැන් නම් මේ කඩේ ඉන්නේ.
ก็เท่านี้ ก่อนก็แล้วกัน
මේ ඊට පස්සේ කිව්වොත් ඔක.